ปังปังมองกล้องแล้ว อ่าอ่าอ่า อืมอืม อืม อะไงกะ อะยังไงคะ ตังตัง ปีเปอร์ ปีเปอร์ ผู้ซึ่งยังเข้าไม่ถึง อะยังไงอะลูกหืม หืม อะตังตัง ตังตังคนเก่ง ใช่ไหม ใส่ดีใส่ดีใส่ดีของแม่ อืม ฮัลโหล ใครเสียงเกี้ยวกาดหืมปีเปอร์ อ่ะปีเปอร์ ปีเปอร์ว่าไงคะ อ่ะตังตัง อ่ะตังตังว่าไงลูก ตังตังมองกล้องแล้ว อ่าอ่าอ่า อืมอืม อืม